สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาซ่อมกุญแจรถ Honda City นะครับ ลูกค้ามีกุญแจรีโมทอยู่แล้วนะครับ แต่แตกนะครับ ก่อนที่จะแตกนะครับ อาการก็คือเสียบกุญแจไปแล้วนะครับ กุญแจไขไม่ได้นะครับ เสียบกุญแจก็ค่อนข้างยากนะครับ เสียบเข้าไปบิดซ้ายบิดขวาไม่ได้นะครับ ซึ่งเป็นอาการประจำของรถ Honda นะครับ เดี๋ยวจะทำการถอดเบ้ากุญแจสตาร์ทออกมาซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ใหม่ เปลี่ยนดอกกุญแจใหม่นะครับ เสร็จแล้วจะมาทดสอบให้ลูกค้าดูอีกครั้งนะครับ ครับ หลังจากทำการถอดสวิตช์สตาร์ทนะครับ ออกมาทำการเปลี่ยนอะไหล่นะครับ ที่แตกหักเสียหายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนแผ่นเขี้ยวใหม่นะครับ ดอกกุญแจดอกเก่านะครับ ก็ค่อนข้างสึกนะครับ ใช้งานต่อไม่ได้นะครับ ทางร้านนะครับได้ทำดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับ แก้ไขอาการสึกให้ลูกค้านะครับ เหมือนดอกใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ประกอบและทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากประกอบรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กุญแจรีโมท ดอกใหม่นะครับ ดอกเก่าที่แตกก็เลิกใช้ไปนะครับ ทดสอบไขสตาร์ทนะครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ดับเครื่องครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ มีอาการเหมือนในคลิปนะครับ มีกุญแจเสียบไม่เข้า กุญแจไขไม่ได้นะครับ เป็นอาการประจำของรถ Honda นะครับ มีบริการซ่อมถึงที่ถึงบ้านนะครับ 0826166655 นะครับ